สวัสดีครับนี่คือ insight News ดาราแม่ลูกสามถึงกับหมดคำพูดแฉแชทหญิงสาวปริศนาทักหาสามีหลังแต่งงานไม่นาน เอมมี่อมลวรรณถึงกับหมดคำพูดแฉแชทหญิงสาวปริศนาทักหาสามีหลังแต่งงานไม่นาน ควงแขนสามีหนุ่มวงการซึ่งเป็นคุณพ่อของลูกชายคนที่3เข้าสู่ประตูวิวาห์ตามประเพณีไทยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่ล่าสุดก็มีเรื่องให้สาวเซ็กซี่เอมมี่อมลวรรณสิริกิติรัตน์หรือเอมมี่แม็กซิมถึงกับปรี๊ดขึ้นมาเบาๆหลังมีหญิงสาวปริศนาส่งข้อความหาสามีแม้จะบอกว่าแต่งงานมีภรรยาแล้วแต่ก็ยังอยากจะทำความรู้จักต่อ โดยเอมมี่อมลวรรณโพสต์เฟซบุ๊กเล่าว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยหวงแฟนนะแต่คนนี้คือผัวพี่ค่ะเราแต่งงานกันค่ะผัวพี่ค่ะน้องคัน เริ่มต้นนะมีผู้หญิงทักมาสามีก็บอกเราหลังจากนั้นทุกข้อความทั้งหมดเอมมี่เป็นคนคุยเองตอบเองเพื่ออยากรู้นิสัยผู้หญิงสมัยนี้ว่าถ้ารู้ว่าเขามีลูกมีเมียแต่งงานกันคุณจะหยุดคุยหรือไม่และนี่คือคำตอบของผู้หญิง 2566 ผู้หญิงแบบนี้เรียกว่าอะไรพวกพี่จีบกันเป็นปีกว่าจะได้คบกันพวกพี่ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายกว่าจะได้แต่งงานกันแต่น้องจะมาส่งข้อความหาสามีชาวบ้านทั้งๆที่เขาบอกว่ามีภรรยาแล้วเนี่ยน้องก็ยังอยากจะทำความรู้จักต่อพี่ไม่รู้จะต้องใช้คำพูดยังไงกับน้องดีอะ #แอมมี่แม็กซิม #แรงแต่ไม่เลว #อมลวรรณผ้าม่าน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ